วันนี้เวลา 14:45 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าสยามพารากอนเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้พระราชทานรางวัลและทุนการศึกษาประจำปี 2567 ของมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ประกอบด้วยบัณฑิตดีเด่นยอดเยี่ยมสาขาวิชาแพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์และเภสัชศาสตร์ เข้ารับพระราชทานโล่รางวัล เกียรติบัตรและเข็มกลัดมูลนิธิจำนวน 4 คน บัณฑิตดีเยี่ยมเข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มกลัดมูลนิธิจำนวน 37 คน นิสิตนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์และเภสัชศาสตร์ เข้ารับพระราชทานทุนการศึกษาจำนวน 8 คน และผู้สนับสนุนการจัดงานของมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลในกิจการของมูลนิธิเข้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึก 22 คน ต่อจากนั้นทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกซึ่งปีนี้จัดขึ้นในหัวข้อสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขไทยระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 กันยายน 2567 ประกอบด้วยแสดงพระราชประวัติในรูปแบบของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊กที่สามารถเลือกอ่านเนื้อหาได้และในรูปแบบบอร์ดนิทรรศการโดยได้นำคำสอนที่ทรงลิขิตไว้ว่าประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งการให้ความรู้ด้านสุขภาพการให้บริการด้านสุขภาพได้แก่การตรวจคัดกรองและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพจิตและการเสวนาทางวิชาการและการแสดงเช่นการเสวนาในหัวข้อบุหรี่ไฟฟ้ามหันตภัยเด็กและเยาวชนและหัวข้อก้าวทันสังคมไทยและการแสดงผลงานการอาชีพของนักเรียนโรงเรียนวัดปทุมวนารามตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี